ทำความเคารพคุณครู
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ นักเรียนได้พบกับคุณครูนุชนาถ หอมยกนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องภัยธรรมชาตินะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ นักเรียนคุณครูจะ ให้นักเรียนทำข้อทดสอบก่อนเรียน นะคะจำนวน 10 ข้อ นะคะ เพื่อทดสอบความรู้พื้นฐานของนักเรียนก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มข้อทดสอบก่อนเลยนะคะนักเรียน เอาแล้วนะคะนักเรียน เมื่อเราทำข้อทดสอบก่อนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ รู้ว่าเรายังจะต้องเพิ่มเติมอะไรนะคะ เอาละนักเรียนเก็บข้อทดสอบไว้ก่อนนะคะ ไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูเลยนะคะนักเรียน เอาละนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเห็นภาพนี้ นะคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน ภาพนี้ มันมี น้ำท่วมใช่ไหมคะ พอน้ำท่วมแล้วเกิดอะไรขึ้นนักเรียนสังเกตดูภาพนี้ บ้านเรือนของ เป็นไงคะ บ้านเรือนของประชาชนเป็นไง เสียหาย แล้วทำไมคะนักเรียน พื้นที่ต่างๆเต็มไปด้วย น้ำใช่ไหมคะ แล้วก็พื้นที่การเกษตรการคมนาคมเป็นไงบ้าง เสียหายเราเดินทางไปไหนได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะบริเวณอาจจะเป็นไง ถ้าน้ำท่วมลึกเราต้องทำไงนะปื้ม ถ้าน้ำลึกมากๆเราจะไปโดยทางรถยนต์ได้ไหม ใช้ทางอะไรคะ ใช้ทางเรือใช่ไหมคะ นะสถานที่ ต่างๆก็เป็นไงนักเรียนอันนี้เป็นอะไรพวกโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆสถานที่ก็เป็นไงนักเรียนเกิดความเสียหายไหม เพราะว่ามันแช่อยู่ใน น้ำนานใช่ไหมคะ เนาะเอาละคราวนี้นะคะนักเรียน คราวนี้เรามาดูว่า พอมันเกิดเหตุแบบนี้ นะคะมันเกิดผลเสียใช่ไหมคะทำให้ สิ่งมีชีวิตนอกจากคนเนี่ย แล้วมีอะไรอีกที่มีนักเรียนคิดว่ามันเดือดร้อน มันเป็นอะไรนะวลิศ สัตว์ป่าใช่ไหมมันอาจจะไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่เมืองใช่ป่ะพวกสัตว์ป่าต่างๆแล้วมีอะไรอีกที่เป็นผลกระทบนะท่านั้น มีอะไรอีกไหมนอกจากพวกสัตว์ป่าแล้ว คนแล้วแล้วมีอะไรอีก บ้านเรือนก็เป็นไง เสียหายใช่ไหมบางคนเขามีอะไรอยู่คือบ้านก็เป็นบ้านชั้นเดียวน้ำท่วมไป ตู้ ใช่ไหมสิ่งของภายในเป็นไง เป็นไงติ๊กเกอร์พอน้ำท่วมมาเก็บเขาไม่รู้เรื่องว่าน้ำท่วม มันก็ มันอาจจะหายลอยไปกับน้ำ ทำได้ใช่ไหมคะ คราวนี้ อ้าวคราวนี้พวกเรา เราจะมาแบ่งกลุ่มกัน แบ่งกลุ่มกัน ว่า ตอนนี้พวกเราแบ่งกันหรือยัง แบ่งกันเรียบร้อยส่งตัวแทนมา กลุ่มละ1 คน มา แล้ว ส่งตัวแทนมากลุ่มละ1 คน มาจากว่ากลุ่มเองจะทำอะไร เร็วเร็วส่งตัวแทนมา โอ้ดีมาก ส่งตัวแทนมาแล้วบอกเพื่อนด้วย กลุ่มตัวเองทำอะไร เดี๋ยวบอกเพื่อนด้วย อ้าวหันไปบอกเพื่อนทีละคน หันไปบอกติ๊กเกอร์กลุ่มอะไรทำอะไร น้ำท่วม กลุ่มนี้ทำอะไร การกัดเซาะชายฝั่งกลุ่มนี้ สึนามิกลุ่มนี้ ปรากฏการณ์เรือบนบกกลุ่มนี้ ดินถล่มเอาละ ทีนี้นักเรียนคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นในเรื่องของการสืบค้นความรู้ ใช่ไหม นักเรียนส่งตัวแทนมารับอุปกรณ์ แล้ว กลุ่มละ1 แผ่น เชิญ 1 2 หมดหรือยัง ปรากฏการณ์เรือนกระจกอันไหนปรากฏการณ์เรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจกน้ำท่วม น้ำท่วมการกัดเซาะชายฝั่ง การกัดเซาะชายฝั่งดินถล่ม ดินถล่ม สึนามิ สึนามิ ทีนี้ นักเรียนคะให้นักเรียน ช่วยกันระดมความคิดเห็นว่า กลุ่มเราจะทำในเรื่องที่เราได้รับมอบหมาย เราสืบค้นข้อมูล จากในอินเทอร์เน็ตในหนังสือในอะไรต่างๆตอนนี้พวกเราวางแผน แบ่งหน้าที่ ใครเป็นประธานรองประธานประชุมกัน แล้วลงมือทำเลยให้ทำอยู่ใน3ประเด็นคือ หนึ่ง สาเหตุของการเกิด สองอยู่ในเรื่องของ ผลกระทบ ผลกระทบ สามน้ำปิงสามอยู่ในเรื่องการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยยังไง เชิญประชุมกันวางแผนเลย เอาโทรศัพท์ขึ้นมาได้ เร็วเร็ว ไม่ต้อง เดี๋ยวอาจจะมานั่งข้างล่างได้ ข้างล่างไหม ข้างล่างเลย ยกเบาๆลูกยกเบาๆไม่เป็นไร ทุกคนเอาโทรศัพท์ขึ้นมาหนึ่งคนค่ะ กลุ่มนี้ได้คุยกัน ในเรื่องอะไรบ้างเราต้องทำให้กี่ประเด็น3ประเด็นคืออะไรคะหนึ่งคะ การมีปัญหาอะไรสอง หาสาเหตุแล้วอะไรอีกสาม ดังๆหน่อยค่ะ แนวทางผลกระทบสุดท้ายอันที่สี่ แนวทางการแก้ปัญหาหรือแนวทางการปฏิบัติตนอย่างไรให้ ปลอดภัยทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอามาหลายๆอันเลย สามารถช่วยกันขยับเข้ามา ช่วยกันนะขยับเข้ามา
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมา present งานเรื่องอุทกภัยหรือน้ำท่วมครับ
สาเหตุ ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานาน เขื่อนพัง ป่าไม้ทำลายป่า
ผลกระทบ จมน้ำเสียชีวิต สูญเสียทรัพย์สิน สถานที่สำคัญถูกทำลาย
แนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ
ตัดเขื่อนอิงตามธรรมชาติ
แนวทางการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้รู้วิธีการป้องกันตัว และได้รู้ว่าการเกิดอุทกภัยมีผลกระทบต่อประชาชนอย่างไร
เราขอจบการนำเสนอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา present งานเรื่องปรากฏการณ์แก๊สเรือนกระจกค่ะ
ข้อ 1 สาเหตุ 1.1 การเผาไหม้เชื้อเพลิง 1.2 การผลิตซีเมนต์ 1.3 การเผาไม้ทำลายป่าครับ
2ผลกระทบของแก๊สเรือนกระจก 1โลกอุณหภูมิสูงขึ้น 2น้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลาย
3. ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น 4. ทรัพยากรในทะเลตาย เนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น
แนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย ลดการใช้ถุงพลาสติกแล้วหันมาใช้ถุงผ้า
คัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังขยะ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือย
ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด
รณรงค์ให้มีการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ใช้ระบบโดยสารสาธารณะ เพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว
แนวทางการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นำแนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย ไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อลดโลกร้อนค่ะ วันนี้กลุ่มเราขอจบการนำเสนอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา present งานเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งค่ะ ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างไรบ้าง สาเหตุ
พายุหรือลมมรสุมก็สามารถพัดพาเอาทรายบริเวณชายฝั่งออกไปในทะเลได้อย่างต่อเนื่อง น้ำขึ้นน้ำลงตามธรรมชาติก็มีส่วนพัดเอาทรายและโคลนบริเวณชายฝั่งออกไปได้เช่นเดียวกัน การพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งให้เป็นท่าเรือ ถนนที่อยู่อาศัย โรงแรม พื้นที่เศรษฐกิจต่างๆ ก็มีส่วนทำให้เกิดความเสียหาย
ผลกระทบ
พื้นที่ชายฝั่งอาคารบ้านเรือนและทรัพย์สินถูก
ทำลายให้สูญหายไปในทะเล ทัศนียภาพและทรัพยากรชายฝั่งทะเลถูกทำลาย แนวทางการนำใช้ในชีวิตประจำวัน แนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย
การสร้างกำแพงกั้นขึ้นบริเวณชายฝั่ง
การสร้างแนวป่าชายเลน สามารถป้องกันการกัดเซาะได้ค่ะ
แนวทางการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราควรปลูกป่าชายเลนเพื่อป้องกันการกัดเซาะของน้ำ
ควรระมัดระวังตนและ ไป ในการเดินริมชายหาดเพราะอาจทำให้เกิดน้ำกัดเซาะและเกิดอันตรายได้
วันนี้กลุ่มเราขอจบการ present เท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ สาเหตุการเลื่อนไหลของ พื้นดินที่อยู่ตามที่สูง ตามความลาดเอียงและแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งเกิดตามธรรมชาติ
ผลกระทบ โครงสร้างบ้านเรือนเสียหายสามารถเกิดซ้ำได้ตลอดเวลา
ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์
ทำให้ธรรมชาติ เสียหาย การปฏิบัติตน ติดตามข่าว พยากรณ์อากาศ และการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา
เก็บสิ่งของและ ทรัพย์สินมีค่าไว้ในที่ปลอดภัย
วันนี้จะมาพูดเรื่องสึนามิกันนะครับ
สาเหตุและลักษณะการเกิด เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการส่ง ต่อพลังงานในปริมาณในรูปแบบมหาศาลของคลื่นน้ำค่ะ
ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม สึนามิเป็นคลื่นขนาดใหญ่ที่มีความรุนแรงมาก เมื่อซัดเข้าหาชายฝั่งจะมีพลังงานมหาศาล ในการทำลายชีวิต ทรัพย์สิน อาคาร บ้านเรือน และสิ่งก่อสร้างต่างๆ ค่ะ
ตลอดจน สิ่งมีชีวิต กลายเป็นพื้นที่ราบเรียบไม่มีสิ่งมีชีวิต
แนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย
การพยากรณ์สึนามิจะเกิดขึ้นหรือไม่หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล นั้นทำให้ค่อนข้างแม่นยำ
วิธีการศึกษาค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค้นคว้าจากหนังสือหรือสอบถามจากผู้รู้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
นะคะนักเรียนในส่วนของการสื่อสารที่นักเรียนออกมานำเสนอแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาตอบแทนสังคมคือ จากที่เราไปศึกษา ไปสร้างองค์ความรู้ ไปแสวงหาข้อมูลมาแล้ว นักเรียนแต่ละกลุ่มที่เป็นตัวแทนวันนี้นะคะ ก็จะมาบอกว่าเราจะทำอย่างไร ในการที่เราจะ นำความรู้ที่ได้ จากการทำงานของกลุ่มของเราเนี่ยเอาไปตอบแทนสังคมยังไงบ้างคะ
นำไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่ต้องการที่จะรู้ค่ะ
ค่ะกลุ่มต่อไปค่ะ
นำไป ถ้ามีเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นก็สามารถหาวิธีช่วยได้ดีที่สุด
ค่ะกลุ่มต่อไปค่ะ
ผลิตสื่อต่างๆในโลกออนไลน์ให้คนได้รู้วิธีป้องกันการเกิดภาวะเรือนกระจกค่ะ
ค่ะ กลุ่มต่อไปค่ะ อาจจะบอกโดยตรง มีแผ่นพับได้ไหมคะ ได้เนาะยังไงต่อคะ
เผยแพร่เผยแพร่ในชุมชนหรือหมู่บ้านครับ
เผยแพร่ในชุมชนหรือใน
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน นะคะ นักเรียนอันนี้เป็นแนวคิดของแต่ละกลุ่มที่จะเผยแพร่อาจจะมีวิธีการอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายในสื่อเทคโนโลยีปัจจุบันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปชมนิทรรศการของเพื่อนๆเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ และเป็นการตอบแทนสังคมด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ 5 ในเรื่องของการประยุกต์และตอบแทนสังคมนะคะ คือจากที่นักเรียนจะไปสืบค้นความรู้ สร้างองค์ความรู้มาอภิปรายกัน มานำเสนอข้อมูลแล้ว นะคะ เราจะให้นักเรียนไปชมนิทรรศการ จากที่พวกเราทำเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เชิญค่ะ แต่ละกลุ่มลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ไปดูได้เลยลูก ลุกเลยค่ะ ทุกกลุ่มค่ะ กลุ่มค่ะเชิญค่ะ มา ดูเพื่อนเพื่อน มา เดินเข้ามาเร็ว ไปลูกไปมาชมนิทรรศการของเพื่อนเป็นยังไงบ้าง มาชมเลยเป็นยังไงบ้าง ลงไป นักเรียนหลังจากที่นักเรียนแต่ละกลุ่มได้ออกไปชมนิทรรศการของกลุ่มเพื่อน นะคะมีกลุ่มอะไรบ้างนะคะปรพัฒน์ สึนามิ มีกลุ่มอะไรอีกคะ น้ำท่วม การกัดเซาะของชายฝั่ง ดินถล่มและก็มีอีกนะคะ พอหลังจากที่เราชมนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กลุ่มเพื่อนๆนะคะ คราวนี้พวกเรามาทำข้อทดสอบหลังเรียนกันนะคะเราเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน ทำข้อทดสอบหลังเรียนเริ่มเลยค่ะ คุณครูจะได้รู้ว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนไปแล้วนักเรียนเข้าใจหรือไม่นะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ